thank mm. คนกลัวไปตกนรกหลังจากการตายแล้วอนณาลกในปัจจุบันที่ทําไมถึงไม่ปวอดีตที่ผ่านมาแล้วจะแก้ไม่ได้อนาคตที่ยังไม่มาถึงก็แก้ไม่ได้จะแก้ได้เฉพาะปัจจุบันกําลังรู้กาลังเห็นกําลังเป็นกําลังมีกําลังสัมผัสได้นี่แหละท่านว่าเป็นปัจจุบันแท้ๆถ้าหาเราแก้ปัจจุบันนี้ไม่ได้มันก็เอียงไปเลยเป็นอารมณ์ไปเลยทั้งว่า พุทธะแปลผู้รู้แต่ผู้รู้รู้อะไรที่แต่ก็รู้ตัวเองเนี่เองรู้กายรู้ใจทั้งนั้นถ้าหากไม่รู้สิ่งเหล่านี้ก็แสดงว่าเราไม่มีพุทธศาสนาบบดน,นี้เรายังศึกษาไม่รู้ไม่เข้าใจเพียงคาดคิดเอาอันนั้นเพาะว่ามันนึกมันคิดวิปัสสนึกวิปสัสคิดวิปนัปนานึกเดาเอาเองดังนั้นธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ นันเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องนิพพานก็ดีเรื่องนรกก็ดีให้ว่าทุกอย่างนั่นะจะคาดคิดเอาไม่ได้จะรู้ล่วงหน้าไม่ได้โดนเดาเอาไม่ได้ต้องรู้เองเห็นเองเข้าใจเองแต่ครูอาจารย์นั้นเพียงแต่แนะแนวให้เราเท่านั้นเองดังนั้นการประพฤติปฏิบัติต้องอาศัยการกระทําของตัวเองคนอื่นทําแทนเราไม่ได้ดังนั้นคนเราต้องรู้จักเคารพตัวเองหันว่า เมื่อรู้จักแล้วก็ยกมือไหว้ตัวเองไดนะ้ไม่ใช่ว่าจะยกมือไหว้ที่อื่นเลยยกมือไหว้ตัวเองหมายของว่าอย่างโอ้แต่ก้อนเราไม่รู้ว่าของดีมีที่เราขนาดนี้เราก็ไม่เห็นของดีที่ตัวเราก็ยกมือไหว้ตัวเองไดนะ้ดังนั้นการไหว้ตัวเองเป็นสิ่งที่สําคัญไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้ามันม,มีทุกข์อยู่แล้ว ระพุทธเจ้าสอนให้ทุกคนแก้ปัญหาเรื่องทุกข์จริงๆมีเงินจากพันล้านมัเน,นี้ถ้ามีทุกข์จะมีประโยชน์อะไรเงินอันนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีความรู้เรียนหนังสือจบปริยายเอกจากสิบปริญญาเอกนี่ก็ต่างถ้ามันทุกข์มันก็มาช่วยอะไรเราไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยจิงจจมมมไ,รรไม,ไม,ไม,มไงบัดน,นี้มีเงินหลายๆไม่ทุกข์มันก็มีประโยชน์จริงๆเงินนึงให้คุณค่าของ รวมเป็นคนได้จริงๆถ้าเรียนหนังสือจบปริญญาเอกได้สิบปริญญาเอกถ้าไม่มีทุกข์นั่นก็ให้คุณค่าสมกับเป็นปริญญาจริงๆบัดน,นี้คนที่ไม่เรียนหนังสือถ้าทุกข์ก็ไม่สมกับเกิดเป็นคนแล้วไม่เป็นคนแล้วบัดน,นี้คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ไม่ทุกข์ก็เป็นคนได้ดังวว่าคนคนๆเนี่ยเราต้องศึกษาให้รู้จักจริงๆ พระพุทธเจ้าตัดสโลข้อการทำทางจิตทางใจแต่พูดได้อัน,นแต่ไม่รู้เรื่องทำทางจิตทางใจเป็นปัญหาที่สำคัญเราต้องให้เห็นจิตเห็นใจของเรากำลังนึกกำลังคิดมันนึกมันคิดอะไรต้องรู้เท้ารู้ทันรู้จักกันร,รู้จักแก่อาสนะมันได้อย่าเข้าไปในความคิดท่าน,นเมื่อเข้าไปในความคิดเขาว่ามันปุ้งเดวเอิ้นสังขาร ปรุงแต่งนันวะบัดนี้เมื่อไม่เข้าไปในความคิดแต่ว่าถอนตัวออกจากความคิดมาอยู่กับสภาพการเคลื่อนไหวของรูปทันวะอย่าเข้าไปในตัวสมุทยัยตัวนั้นตัวนั้นมันทําให้ทุกเกิดขึ้นมามันจับไม่ได้มันมีปรุงขึ้นไปนันวะทุกต้องกําหนดรู้ทันวะคือรู้การเคลื่อนไหวนี้เองสมุทัยต้องละมันละเองเมืเอ่อเรามารู้ทําคนรู้สึกตัวนี้ตัวมันคิดมันละเองนันวะมักต้องจเจริญทำบ่อยๆทันวะ นโีโนดทําให้แจ้งเลยมันจะรู้เองเห็นเองเข้าใจเองสัมผัสได้เองรู้แจ้งจริงๆเหมือนก,นกันกับพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นจิวสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคตสัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตสัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแหงแล้วจึงนํามาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้อันนี้มันมีกลับกันนะ สัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคตเมื่อยังไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคตเมื่อพระพุทธเจ้ารู้ก็ต้องรู้เหมือนกันสัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตเหมือนกันเมื่อไม่รู้ก็เหมือนเมื่อรู้ก็รู้เหมือนกันรู้อันเดียวกันยังว่าทาเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าจะงรู้เหมือนกันกับพระพุทธเจ้าท่านววาอย่างนั้นดังนั้นพวกเรามาฟังรรมะ ที่วัดสนามไหนพูดก็ไม่ค่อยมีสำนวนเพราะว่าเรื่องสำนวนสละสลวยนั้นมันเป็นการทำให้คนหลงไปก็ได้เพราะว่าคนฟังแล้วมันสนุกมันลืมตัวไปอย่างที่หลวงพ่อพูดในี่พูดในจัวของเราโอ้จิตใจเราเป็นยังไงดีใจเสียใจเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะได้รู้ทันทีเลยเพราะว่ามันมีในคน ทุกคนไม่ต้องไปเรียนหนังสือก็ได้เด๋ยหลวงพ่อพูดนี่จิตใจเราคิดรู้ไหมก็รู้ในใจเราคิดจิตใจเราเอียงเอียงไปข้างไหนเราก็รู้เนี่ดังนั้นท่านจึงว่าสันทิจิโกผู้รู้จะพึงเห็นเองอากาลิโกเป็นภาษาบาลีไม่ประกอบการเล่เวลาเอหิปติโกควรเรียกให้มาดูมาดูที่ใจเรานั่นเองไม่ใช่มาดูแค่งดูขาไม่ใช่มาดู ทําเสื้อซาดถูบ้านถูเรือนอันนั้นก็ดีแต่ท่านสอนเนี่ยให้มาดูใจตัวเองดูของคุณเนี่ยดูคุณนั่นที่อย่ามาดูคนทําไมอย่างที่ันธุกับพระวกรกลิศพระวกรกลิศคอยไปดูแต่พระพุทธเจ้าหนีไปซะท่านว่าหนีไปในที่นี้เราต้องฟังให้เต็มนหนีจากความคิดปุงแต่งนะพระพุทธเจ้าแต่ว่าเอาเองนั่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีตำราพระวกรกลิศหนี หนีจากมาดูเราเนี่ยดูแล้วมันปรุงมันแต่งไปเลยหนีจากคมคิดพระวักกะลิกอยากเห็นพระพุทธเจ้านั่นนะมันปรุงมันแตงมันเป็นสังขารมันเป็นอวิชชามันจะไม่เห็นจิตใจตัวเองน่ะหนีไปพระวกะลิศพระวักกะลิกเกิดจะไปโดนเหวตายว่าันอันนั้นก็เป็นเรื่องของเรื่องเป็นปุกกรธิฐานอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงกอไม่ราบดังนั้นพระพุทธเจ้าเราคิดเองน่ะหนีจากคนมคิดปรุงแต่งอยากเห็นพระพุทธเจ้าในพระวกะลิก ดูใจพระวกละิกท่านหนีจากความคิดปรุงแต่งเมื่อคนทุกคนวางความคิดปรุงแต่งได้แล้วก็ไม่ทุกเลยความทุกข์เจือไม่มีมันมีขึ้นมาเพราะในขณะที่เราหลงตนลืมตัวหลงกายลืมใจนั่นเอง ดังนั้นคนนั้นจิวาการปฏิบัติธรรมมาจไม่เหมือนกันคําว่าไม่เหมือนกันนี่ก็ธรรมะกับคนละเรื่องกันเลยไม่ใช่ธรรมะเรื่องเดียวกันรู้ก็ต้องรู้คนละเรื่องคนละอย่างกันไปมันก็เลยไม่ตรงกับคําพูดคําสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่าทุกคนปฏิบัติธรรมเพื่อแก้ปัญหาเรื่องคมทุกขมสับสนวุ่นวายนี่เอง แต่บางคนปฏิบัติธรรมเพื่อเห็นสีต่างๆแต่อันนั้นไม่ใช่เหมือนกันกับอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทำมาเมื่อพูดเรื่องนี้เราเคยได้ยินว่าทางไม่ใช่ทางคำว่าทางไม่ใช่ทางนี่หมายถึงว่ามันแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้แค่มันเป็นทางทำดีเท่านั้นเอง เมื่อเรายังไม่ชัดเจนลงไปรับประกันว่าทุกคนต้องรู้อย่างนี้เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเราปฏิบัติลงไปเรามั่นใจว่านี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้ทุกคนรู้อย่างนี้แหละเราก็มั่นใจว่านี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเมื่อพูดถึงตอนนี้ก็เลยมาพูดเอาให้คนรู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองน่าจะทําสมาธิยังไงก็ได้ถ้าหากว่าเราทําถูกวิธีจริงๆถ้าไม่ถูกวิธีจริงๆก็ลม้มลุกคุกขานว่าลลมเหลวแต่ว่าตอนฟังธรรมะอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยฟังเพื่อความเข้าใจและนำไปปฏิบัติตัวเองและกำลังนั่งฟังอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ก็เป็นการปฏิบัติธรรมะไปในตัวมันเองสำหรับจิตใจที่มันนึกมันคิดมันมองไม่เห็นด้วยตาวันหนึ่งมันคิดกี่เรื่องมันคิดกี่อย่างคิดไปในทางไหนเนีย่ยเราไม่ค่อยจะรู้กันเรื่องนี้ดังนั้นการสอนการพูดพูดสิ่งที่มันพอที่จะทําได้เบื้องแรกจะมีวิธีการทําให้คนรู้สึกตัวคนได้ ถ้ามันล่วงจากพบนี้ไปแล้วบดน,นี้เวลามันล่วงไปมันแสดงออกมาในแง่ไหนหน้าตาเป็นอย่างไงอันที่เรามองออกกันหเห็นนะ้่คือมันโกรธเกลียดชอบไม่ชอบนี่เรามองเห็นได้แต่หลักสณะที่มันนิ่มนวลละเอียดไปกว่าน,นั้นก็ยังมีมากดังนั้นพระพุทธเจ้า่างจริงสอนให้คนรู้จักว่ามันกลายจากภพคนเป็นคนไปแล้ว ถ้าไปทางดีมันก็เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพระอินทร์เป็นพระพรหมไปที่สุดก็เป็นพะระยบุคคลท่านว่าดังนั้นเมื่อพูดถึงตอนนี้ก็ได้แนะนววิธีปฏิบัติให้พวกเราไปทำเองนั่นละรู้เองวิธีที่ทำนั้นทุกคนรู้ทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมีจิตมนใจเหมือนกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านจึงไม่จํากัดไม่กํำหนดเพื่อสราศาสนาสั้นวันณะก,กุลมันมีเหมือนกันเรื่องจิตใจของคนแต่ในขณะเรานั่งฟังหลวงพ่อพูดอยู่ในขณะนี้ลักษณะนี้ก็มีเหมือนกันมีจิตใจสบายสบายหรือจิตใจว่างๆลักษณะนี้ท่างการเระยกเป็นปกติถ้าผิดจากนี้ไปแล้วเป็นยังไง ถ้าผิดปกติอยากจางที่เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยผิดปกติจากนี้ไปนะถ้าไปทางดีใจมันยิ้มแย้มเป็นโลภเต็มโลภลักษณะโลภะนี่สามารถให้เป็นเตก็ได้เนี่ยเมือเป็นอะไรก็ได้ลักษณะมันผิดปกติไปก็ผิดจากความปกติไปเป็นภพที่แบบมันมีโลภขึ้นมาเลยตันนี้ถ้ามันผิดไปทางไม่ดีโกรธเกลียด ผิดปกติไปทางโทสะไปแล้วบัเนี้เป็นโทสะเป็นยังไงก็บางทีก็ไปเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานผิดไปแล้วข้ามจากพบคูมเป็นปกติไปแล้วข้ามจากพบคูมเป็นคนไปแล้วคนที่ว่ารู้จักเลือกคัดจัดหาอันนี้ได้จิ๋วพบพูมกันไว้ คนทํางานด้วยทุกอยู่ด้วยทุกกินด้วยทุกนั่งนอนด้วยทุกแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลยตายก็ยังยังดีกว่าทันวัน,น,นบัดนี้คนเราเกิดมาทําการทํางานโดยไม่มีทุกทานว่าอย่างที่เรียนหนังสือเนี่ยบางคนเรียนด้วยทุกนะอยากสอบไล่ได้อย่างนั้นอย่างอ้าวเรียนมาเพื่อจะมาประกอบตัวเองไม่ให้ชีวิตเป็นทุกนี่เอง ทำงานซ่อมรถหนูก็เพื่อไม่อยากให้ที่เป็นทุกข์ได้หม่นูเขาก็เหมือนกันทุกคนจังเมื่อซื้อได้ไม่เป็นทุกข์อะนั่นแหละสุนันทามีความสุขแตนุกสนานทันว่าทําการทํางานด้วยความสุขด้วยความอาลัยแมืแ่ได้เงินมาได้น้อยก็สบายใจได้มากก็สบายใจอ,อันนี้เราไม่เป็นอย่างนั้นเมื่อไปสอบไลไม์มาได้ก็น้อยใจทุกข์แล้ววันนั้นเมื่อไปทําการทํางานในบริษัทห้างร้านบันนี้น เมื่อเขามาให้เงินเดือนหรือมีพักพวกขัดคอกันเนี่ยียก็ทุกข์ใจแล้วอันนั้นไม่ใช่คนแล้วผิดไปแล้ผิดหน้าที่ของคนแล้วเพราะไม่เห็นคนเนี่ยผิดไปทางไหนก็ไม่รู้นะดูเอาเองนะเราผิดไปทางเตดหรือผิดไปทางสัตว์นรกหรือผิดไปทางไหนเราต้องรู้เองนะน,นาะสันทิสโกอันผู้รู้จักพึงเห็นเองอากาลิี่โกไม่ประกอบการและเวลา ไม่ประกอบมือประกอบวันเมื่อประสบเข้าเวลาใดแล้วมันจะเป็นไปข้ามภพภูมิไปเช่นวันดังนั้นภพภูมิเราก็ต้องศึกษาให้รู้ที่ตัวของเราเองถ้าหากเราไม่ศึกษาที่ตัวของเราเองแล้วเราก็ไปจำอกกับตำราไปท้องไปบนอกกับตำราก็ดีแล้วอั้นแต่มันแก้ทุกได้ไหมถ้าแก้ทุกไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่ถูกหลัก ยังไม่ตรงกับคําสอนของพระพุทธเจ้าท่านไว้อย่างนั้นเมื่อเราทําไปมันแก้ทุกข์ได้ก็แสดงว่าเราถูกหลักเราแก้ทุกข์เราได้ดังนั้นความทุกข์จะมีมาหลายอย่างดังนั้นพูดอะไรพูดจะเรื่องตัวเองนบางคนโอ๊ยพูดจะเรื่องตัวเองหลวงพ่อเนี่ยอย่างนั้นก็มีก็จะไปพูดเรื่องคนอื่นทําไง พูดเรื่องคนอื่นเราจะไปรู้ดีเหนือเขาได้ไหมรู้ไม่ได้อย่างที่อาจจะมาเคยพูดตันมมิแทที่นี่นับตัวอาตมาเนี่ยคนอื่นจะรู้ดีเหนืออาตมาไม่ได้ตัวอาตมาต้องรู้ดีกว่าทุกคนเลยญาติโยมก็เหมือนกันพระสงฆ์องค์เจ้าก็าเช่นเดียวกันอาตมาจะรู้ดีเหนือตัวเองของท่านไม่ได้ท่านต้องรู้ตัวเองของท่านดีกว่าทุกคนไปดังนั้นสัมมาทิฏฐินี่ต้องละมัดระวงัง ถ้าหากไม่ละมัดระวังแล้วเราจะอาจจะเอียงไปซ้ายก็ได้เอียงไปขวาก็ได้เราจะไม่ได้อยู่ตรงกลางเลย